สามเคล็ดลับการป้องกันข้อเข่าเสื่อมไม่ให้มาเยือนค่ะ ข้อเข่าเสื่อมถือเป็นภัยเงียบที่ผู้หญิงในวัย สี่สิบ บวกพึงระวังเลยค่ะ เพราะเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่คุณอายุ สี่สิบ ขึ้นไปค่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดนะคะ มากกว่าผู้ชายถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ หากวันนี้คุณเริ่มมีอาการปวดเข่าแล้วก็คุณจะปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะเขาจะ develop นะคะ เป็นหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้คุณภาพชีวิตคุณต่ำลงนะคะ เข่าก็อาจจะติดนะคะ แล้วก็มีอาการขาโก่งเกิดขึ้นค่ะ วันนี้ปุ้ยมี สาม เคล็ดลับการดูแลข้อเข่าของคุณไม่ให้เสื่อมมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย Forty Up Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนเก่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยค่ะ เมื่อคุณอายุมากขึ้นนะคะ ใช้เข่ามาเป็นเวลานานค่ะ ทำให้น้ำในเข่าของคุณลดลงค่ะ ข้อต่อนะคะ แล้วก็กระดูกอ่อนในข้อนะคะ เริ่มเสื่อมสภาพลงค่ะ เมื่อเคลื่อนไหวนะคะ กระดูกจะเกิดอาการเสียดสีกันค่ะ ทำให้เกิดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ปวดเกิดขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ อาการเสื่อมเหล่านี้นะคะ ไม่สามารถที่จะคืนกลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ แต่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นการลดการอักเสบนะคะ ลดการสลายตัวค่ะ แล้วก็เพิ่มการสร้างกระดูกอ่อน ถือเป็นวิธีที่ทำให้คุณลดความเจ็บปวดค่ะ และทำให้ข้อของคุณทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมี สาม เคล็ดลับนะคะ การดูแลข้อเข่าเสื่อมมาฝากค่ะหนึ่งค่ะ หลีกเลี่ยงอิริยาบถนะคะ ที่ทำให้ข้อเข่าของคุณนะคะ เสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นการนั่งคุกเข่านะคะ นั่งพับเพียบค่ะ นั่งขัดสมาธิค่ะ ท่าเหล่านี้นะคะ ล้วนทำให้ข้อเข่าของคุณนะคะ เสียดสีแล้วก็เสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะสอง ลดน้ำหนักค่ะ น้ำหนักตัวที่เกินนะคะ มีความสัมพันธ์โดยตรงกับข้อเข่าเสื่อมค่ะ เมื่อน้ำหนักคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ส่งผลให้ข้อเข่าของคุณนะคะ ต้องแบกรับน้ำหนักเพิ่มนะคะ สองถึงสาม เท่าค่ะ นั่นคือ หนึ่ง กิโลถึง หนึ่งโลครึ่งเลยทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันเซลล์ไขมันที่มากจนเกินไปค่ะ จะส่งผลต่อเซลล์กระดูกอ่อนแล้วก็เซลล์กระดูกค่ะ ทำให้ไขข้อของคุณนะคะ เสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะสาม ทานคอลลาเจนที่ดูแลและเสริมสร้างกระดูกโดยตรงค่ะ ซึ่งไม่ใช่คอลลาเจนทั่วไปนะคะ ที่ดูแลในเรื่องผิวโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าโครงสร้างของคอลลาเจนทั้งสองตัวแตกต่างกันค่ะคอลลาเจน type สองนะคะ จะช่วยในเรื่องการเสริมสร้างกระดูกค่ะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อนะคะ ที่กระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อค่ะ แล้วก็กระดูกอ่อนใหม่ด้วย หนำซ้ำนะคะ ยังช่วยฟื้นฟูอาการปวดเข่านะคะ หรือว่าข้อเข่าเสื่อมได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ประจำนะคะ ก็จะทำให้อาการปวดเข่านะคะ ค่อยๆดีขึ้นค่ะหากเพื่อนๆสนใจเรื่องสุขภาพและความงามนะคะ สำหรับผู้หญิงในวัย สี่สิบ บวกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ กระดิ่งเป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก Pui Forty Up